สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ก็สิได้มารีวิว เสือกผูกขาไก่ให้พี่ให้น้องได้ชมกันกับผม นี่ก็เป็น โป้เชือกผูกขาไก่ครับที่ทางค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้นำมาเปิดขายให้พี่ให้น้องกันกับผมนี่รายละเอียดสินค้า สำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อ เสือกผูกขาไก่ หนึ่งเส้นห้าสิบบาทครับผมหนึ่งเส้นห้าสิบบาท ตอนนี้สั่งซื้อ หกเส้นก็สิแถมหนึ่งเส้นครับผม สามร้อย สามร้อยบาทได้เจ็ดเส้นครับ ค่าจัดส่งห้าสิบบาทเบ็ดเสร็จแล้วรอชำระเงินสามร้อยห้าสิบบาทครับผม เนี่ย ซื้อหกแถมหนึ่งครับผมตัวนี้ก็เป็น โปรเสือกผูกขาไก่ที่ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา จัดให้พี่ให้น้องกันครับผมเป็นเสือกมูลีแท้ครับเนี่ยเดี๋ยวสิพามาเบิ่งกัน ไกลๆครับ เนี่ยเป็น เสือกมูลีแท้ครับผม ก็มีลูกค้าได้ทักเข้ามาตอนนี้สินค้ามาฮอดแล้วครับผมเนี่ยเสือก ไว้ผูกขาไก่ครับผมเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นลูกค้าได้สั่งเข้ามาครับผมซื้อ สิบเม็ด ทางผมก็แถมไปสองเม็ดครับผมเป็นสิบสองเม็ด นี่ฮะ รายละเอียดสินค้า เสือกมูลีแท้สวยๆครับผมเนี่ยสำหรับทันที ตามหากับสั่งเข้ามาได้ครับผม รายละเอียดสินค้าเนื้องานกับตาม คลิปที่ค่ายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ได้ถ่ายให้เบิ่งเลยครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ผมยังหลายครับผมกับเป็นเสือกผูกขาไก่เส้นละห้าสิบบาท สั่งซื้อหกเส้นแถมหนึ่งเส้นครับผมนี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้ครับผม ก็เป็นรายละเอียดสินค้าใหม่ๆ ที่ทางค่ายได้นำมาแจ้งกับบ่มีหยังหลายก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ